สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยครูนุชวันนี้นะคะ จะแนะนำการทำใบงานที่ 19 การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์ เชิญรับชมไปพร้อมกันเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนรับชมคลิปแล้ว นักเรียนต้อง อธิบายแบบรูปการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์ได้ ส่วนการวัดผลและประเมินผล คุณครูจะตรวจจากใบงานที่ 19 ค่ะ นักเรียนคะ ดวงจันทร์ขึ้นและตกทางทิศใดคะ แน่นอนเรารู้แล้วว่าดวงจันทร์นั้นโคจรรอบโลก ขณะเดียวกันโลกก็หมุนรอบตัวเอง จากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก หรือ ทิศทวนเข็มนาฬิกา ซึ่งการหมุนรอบตัวเองของโลกนั้นกินเวลาแค่วันเดียวนะคะ ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้คนบนโลกเนี่ยมองเห็นดวงจันทร์ปรากฏ อยู่บนท้องฟ้าทางทิศตะวันออก และก็เห็นดวงจันทร์ตกทางทิศตะวันตก หมุนเวียนซ้ำๆกันทุกวัน เรียนตอบคำถามได้หรือยังคะ ดวงจันทร์ขึ้นและตกทางทิศใด กล่าวโดยสรุป ดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตก นะคะ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์นะคะ คนบนโลกเราเนี่ยมองเห็นดวงจันทร์ได้ก็เพราะดวงจันทร์นั้น ได้รับแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ รูปร่างของดวงจันทร์ที่มองเห็นบนท้องฟ้าก็แตกต่างกันไปในแต่ละคืน บางคืนเราเห็นเป็นเสี้ยว บางคืนเห็นครึ่งดวง บางคืนเห็นเต็มดวง และบางคืนก็มองไม่เห็นเลยก็มี โดยการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์เนี่ย จะค่อยๆเกิดขึ้นแล้วก็หมุนเวียน ซ้ำๆกัน ทุกเดือน นักเรียนสามารถสังเกตดวงจันทร์ได้ในแต่ละคืนนะคะ ดวงจันทร์นั้นเป็นวัตถุท้องฟ้าที่อยู่ใกล้โลกที่สุด เปลี่ยนตำแหน่งและเปลี่ยนรูปร่างเร็วมาก คุณครูอาจจะกล่าวให้เรียนฟังได้เลยนะคะว่าในช่วงข้างขึ้นเนี่ย รูปร่างจะปรากฏโตขึ้น จากเสี้ยวเล็กที่สุดเมื่อวันขึ้น1ค่ำถึงโตที่สุดเป็นรูปวงกลมหรือจันทร์เพ็ญเมื่อวันขึ้น15ค่ำค่ะ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า ในแต่ละวันนั้นดวงจันทร์ด้านสว่าง ที่หันมาทางโลกน่ะมีขนาดไม่เท่ากัน สัดส่วนของด้านสว่างที่ สะท้อนแสง มาทางโลกเนี่ยมีขนาดโตขึ้น สำหรับวันข้างขึ้นและก็มีสัดส่วนน้อยลง สำหรับวันข้างแรมนั่นเองค่ะ ดวงจันทร์ในแต่ละคืนนะคะ ในแต่ละคืนนั้นเราจะเห็นดวงจันทร์ปรากฏไม่เหมือนกันเลย และในเวลากลางคืนนั้นเรามองไม่เห็นดวงอาทิตย์ แต่เราจะมองเห็นดวงจันทร์กับดวงดาวต่างๆมากมาย นักเรียนเคยสังเกต ดวงจันทร์ไหมคะ เคยได้ยินคำที่ผู้ใหญ่พูดกันไหมคะ ข้างขึ้น ข้างแรม จากภาพนะคะ ข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากดวงจันทร์เนี่ยมีรูปร่างเป็นทรงกลมใช่ไหมคะ เขาไม่มีแสงในตัวเอง ด้านสว่างได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ ส่วน ด้านตรงข้ามเนี่ย ไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์เลย การโคจรของดวงจันทร์รอบโลกทำให้มุมระหว่างดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และโลกเปลี่ยนแปลงไป นั่นก็แสดงว่าการหมุน รอบ โลกใช่ไหมคะ ดวงจันทร์หมุนรอบโลกทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ ทีนี้ถ้าเผื่อเรามองดูดวงจันทร์จากพื้นโลก เราจึงมองเห็นเสี้ยวของดวงจันทร์มีขนาดเปลี่ยนเป็นวงรอบโดยเราจะเรียกกันว่าข้างขึ้นข้างแรม ถ้านักเรียนดูจากภาพนะคะ ขึ้น4ค่ำเห็นไหม พอไปขึ้น5ค่ำเปลี่ยนไปอีกวันหนึ่ง จะมีการเพิ่ม ขนาดนะหรือการที่เรามองเห็นเนี่ยขนาดของดวงจันทร์จะ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนถึง ขึ้น8ค่ำ อันนี้วันพระใช่ไหมคะ จากนั้นจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปจนถึงขึ้น15ค่ำ นะ ขึ้น15ค่ำนี้เป็นวันเพ็ญหรือฟูลมูนนะเป็นตำแหน่งที่ดวงจันทร์อยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ ซึ่งแสงจากดวงอาทิตย์จะตกกระทบตั้งฉากกับดวงจันทร์พอดีเลยทำให้ผู้สังเกตที่อยู่บนโลกก็จะเห็นดวงจันทร์ส่องแสงสว่าง เต็มดวง นะคะ ส่วน เดือนมืด นะ ตรงกับแรม 15 ค่ำ เป็นตำแหน่งที่ดวงจันทร์อยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ในวันนี้ ผู้สังเกตที่อยู่บนโลกก็จะมองเห็นดวงจันทร์ด้านที่ไม่มีแสงอาทิตย์มาตกกระทบ จึงดูเหมือนดวงจันทร์ไม่ส่องแสง เราจึงเรียกคืนเดือนมืดหรือจันทร์ดับนั่นเอง เรียนลองสังเกตดวงจันทร์ในท้องฟ้าแต่ละคืนดูนะคะ ถ้าเราแบ่งเฟสของดวงจันทร์ หรือระยะรูปร่างของดวงจันทร์ที่ปรากฏบนท้องฟ้าเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ก็จะแบ่งออกเป็น 8 ระยะด้วยกัน เรียนดูไปพร้อมๆกันนะคะ รูปที่ 1 เดือนมืด เป็นการเริ่มพระจันทร์ใหม่ ในระยะนี้เนี่ย วันเดือนมืดเนี่ยจะเป็นวันพระนะ ดวงจันทร์เนี่ยจะอยู่กลางระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ อยู่ในทิศเดียวกัน โดยด้านที่รับแสงอาทิตย์หันไปจากโลกเนี่ย ดวงจันทร์ก็จะดู มืดสนิทเลย ส่วนเฟสที่ 2 เป็นพระจันทร์เสี้ยว waxing นะคะเขาเรียก waxing crescent moon เราจะเห็นด้านที่รับแสงอาทิตย์เนี่ยมากขึ้นเป็นลำดับ ตอนแรกจะเป็นเสี้ยวเล็กๆก่อน แล้วก็เพิ่มขนาดขึ้นมาเรื่อยๆ เฟสที่ 3 ค่ะ ระยะเสี้ยวแรก quarter moon นะคะ ประมาณ 1 สัปดาห์ หลังจากที่เกิดเดือนมืดแล้วใช่ไหมวันพระแล้วเนี่ย ดวงจันทร์ก็จะหมุนรอบโลกไปประมาณ 1 ใน 4 เขาจึงเรียกว่า quarter นะคะ จะเห็นเป็นครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของด้านที่รับแสงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นวันขึ้น 8 ค่ำซึ่งจะเป็นวันพระ เฟสที่ 4 ค่ะ พระจันทร์ข้างขึ้น นะคะคำว่า gibbous เนี่ยเอง นะ พระจันทร์ข้างขึ้น waxing gibbous moon นะคะ ระหว่างสัปดาห์ต่อมาเนี่ยเราจะเห็นดวงจันทร์ด้านที่ได้รับแสงอาทิตย์มากขึ้นมากขึ้น มีลักษณะนูนขึ้นมานะคะ ส่วนเฟสที่ 5 เป็นพระจันทร์เต็มดวง อันนี้สวยงามมาก full moon นะคะ ดวงจันทร์เดินทางรอบโลกได้ครึ่งทางแล้วค่ะ และด้านที่รับแสงอาทิตย์เนี่ยจะทับกันสนิทกับด้านที่หันมายังโลกก็ทำให้เราเห็น เป็นดวงกลมๆเลย ก็เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง หรือเป็นวันพระ ขึ้น 15 ค่ำนั่นเอง ส่วนเฟสที่ 6 นะคะ พระจันทร์ข้างแรม waning gibbous moon นะคะ คำว่า waning เป็น แปลว่าข้างแรม waning นะคะ ดวงจันทร์ด้านที่รับแสงดวงอาทิตย์จะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆ ช่วงหนึ่งสัปดาห์หลังจากพระจันทร์เต็มดวงนี้ก็ เป็นระยะที่พระจันทร์ข้างแรม ต่อไประยะที่ 7 นะคะ ระยะเสี้ยวสุดท้าย last quarter moon จะเห็นครึ่งหนึ่งของดวงจันทร์ด้านที่ได้รับแสง จากดวงอาทิตย์อีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นวันแรม 8 ค่ำก็เป็นวันพระ นะคะ แล้วก็เฟสสุดท้ายแรมพระจันทร์เสี้ยว waning crescent moon นะคะ สัปดาห์ที่ 4 นี้ เป็นสัปดาห์ที่ 4 ก็ระยะสุดท้ายแล้วใช่ไหม สุดท้ายของเดือนนั่นเอง ขนาดของดวงจันทร์ก็จะลดลง จนมองเห็นเป็นรูปเสี้ยวบางๆ กิจกรรมนักเรียนแล้วค่ะ ให้นักเรียนเตรียมใบงานที่ 19 หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ คำชี้แจงค่ะ จงแรงเงา ดวงจันทร์แล้วก็บอกว่าเป็นข้างขึ้น และข้างแรมกี่ค่ำเขามีคำให้เติมนะ แรงเงาให้เหมือนเลย พร้อมทั้งตอบคำถามด้านล่างให้ถูกต้องมีคำถามอยู่ 4 ข้อ คุณครูมีรูปแบบมาให้นักเรียน ไม่ยากนะ แรงเงาให้เหมือนกันละกันนะคะ อันนี้ ง่ายมากเลย ส่วนนี้เป็นคำถามค่ะ ข้อ 1 ในแต่ละวันดวงจันทร์มีส่วนมืดและส่วนสว่างเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ยากไหมคะ ตอบได้นะ ข้อ 2 เมื่อเราสังเกตดวงจันทร์ในวันขึ้น 15 ค่ำหรือคืนวันเพ็ญ ดวงจันทร์มีลักษณะอย่างไรคะ ข้อ 3 ทำไม แต่ละคืนดวงจันทร์จึงมีรูปร่าง เปลี่ยนแปลงไปคะ ข้อ 4 ทำไม เราจึงมองเห็นดวงจันทร์มีแสงสว่าง ข้อนี้ครูตอบให้ได้นะ เพราะดวงจันทร์ได้รับแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ ส่วนอีก 3 ข้อที่เหลือนะคะ นักเรียนนึกไม่ออก บอกไม่ถูกเขียนไม่ได้กลับไปดูคลิปนะคะ ที่คุณครูส่งไปให้ แล้วมีสมาธิในการ ดูและฟัง แล้วก็นำมาตอบ ใบงานทุกใบเป็นคะแนนนะคะนักเรียน ของครูนุชนี่เก็บคะแนนจากใบงานนะ เรียนจบแล้วอย่าลืมนะคะ ตรวจทานงานก่อนส่ง เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจน ส่งงานในลิงก์ ถ้ามีข้อผิดพลาดว่า ส่งไปแล้วเขาไม่รับนะ ข้อมูลเต็ม เรียนสามารถส่งงานได้ทางอัลบั้มนะคะ นะส่งเข้าไปถ่ายรูปส่งอัลบั้มในไลน์ ชั้นเรียนนะคะ ในสายชั้นนะลูกค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ